นี่แจม จะไปไหนอะลูกกลางวันก็เอาแต่นอนตกเย็นก็คอยแต่จะไปเที่ยวหนังสือหนังหาก็ไม่ไปเรียน
โอ้ยแม่เลิกบ่นได้ไหมหนูโตแล้วหนูจะทำอะไรมันเรื่องของหนู
ลูกคนนี้เนี่ยเถียงคำไม่ตกฟากและเจ้าฟอร์ดนั่นน่ะแม่ขอร้องให้เลิกคบกันได้ไหมลูกคบกันไปแม่ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลย
แม่ หนูก็รักของหนูแบบนี้แม่ไม่ต้องมายุ่ง
แจมจ๋า ไปจ้า
จ้าจ้า
แจมแจมจะไปไหนลูกกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ฮัลโหล
ยายแจม ยายแจม
ก่อนเนี่ยนะจ๊ะ
กลับมาก่อนกลับมาก่อนยายแจม ผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่
เอาป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่ ป้ากุ้มใจลูกป้าจังเลยอ่ะ
ทำไมอะป้า
ก็ลูกป้า ไปกับเจ้าฟอร์ด หนังสือก็ไม่เรียนป้ามองไม่เห็นอนาคตเลยนะผู้ใหญ่
โอ้ป้าไอ้แจมมันโตแล้วอะมันก็ต้องมีแฟนเป็นธรรมดาใครๆเขาก็มีกัน ฉันว่าป้าปล่อยวางบ้างเถอะ นะอย่าไปยุ่งกับมันนักเลย
ก็ป้ารักแล้วก็เป็นห่วงลูกน่ะ มีแฟนไม่ดีหนังสือก็ไม่เรียน วันๆไม่เห็นจะทำอะไรเลย ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปไปมาๆอยู่นั่นแหละผู้ใหญ่
ป้า แจมมันเป็นวัยรุ่นมันยังไม่รู้จักรักตัวเองหรอก เราอะเลี้ยงลูกเลี้ยงได้แต่ตัวนะป้าแต่หัวใจอะมันเป็นของเขาเอง เราต้องปล่อยให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะป้านะเชื่อฉันเถอะนะ เอานาป้าอย่าไปคิดมาก
วันนี้เราไปกินอะไรกันดีนะหืม
ตามใจพี่ฟอร์ดเลยค่ะ
เราไปเที่ยวต่อนะ
พี่ฟอร์ดนี่
ดีนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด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  จะไปไหนกันอะ นั่นใคร โห กอดเอวกันด้วยเหรอ เดี๋ยวนี้ออกไป
แจม หยุดเลยนะอย่าทำแบบนี้ ใบตองจ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เฮ้ยนี่พี่ฟอร์ด นางนี่มันเป็นใครทำไมพี่เอามาซ้อนมอเตอร์ไซค์กอดเอวพี่แบบนี้
นี่เหรอ น้องใบตอง แฟนพี่เอง
แฟน ไม่จริงอ่ะ ฉันต่างหากล่ะที่เป็นแฟนของพี่อ่ะลืมไปแล้วเหรอ
นี่แจม สภาพอย่างเธอเนี่ยนะ ใครจะทนเขาเป็นแฟนฮะ ดูอย่างน้องใบตองเขาสิ ทั้งน่ารัก ผิวขาวใส แบบนี้สิ ถึงจะเหมาะกับเป็นแฟนพี่
ไม่จริงอะพี่ฟอร์ดเราก็คบกันมานานแล้วนะพี่ พี่อย่าทำแบบนี้กับฉันเลยนะพี่ก็รู้ว่าฉันรักพี่ขนาดไหนอะพี่ฟอร์ด
นี่แจม พี่จะบอกอะไรให้นะ ตอนเนี้ย พี่กับใบตองเป็นแฟนกันแล้ว แล้วต่อไปเนี้ย แจมก็เลิกยุ่งกับพี่สักที เราเลิกกัน ไปจ้าใบตอง
ค่ะ พี่ฟอร์ด พี่ฟอร์ดเดี๋ยวก่อนสิ ทำแบบฉันแบบนี้ไม่ได้นะพี่ แล้วฉันไม่สวยตรงไหนล่ะ พี่ฟอร์ดอะ
แจม มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ลูก แล้วทำไมไม่ไปเรียนหนังสือตั้ง2 วันแล้วนะลูก
ไม่อยากไปอ่ะแม่
ทำไมอยากเป็นอะไร
พี่ฟอร์ดอะ พี่ฟอร์ดมันทิ้งหนูไปมีคนอื่นอะ
แม่นึกว่าเรื่องอะไร ไม่ต้องเสียใจลูกไม่ต้องไปสนใจนะลูกนะเชื่อแม่ ไปเรียนหนังสือเถอะลูกนะลูกนะ
ไม่เอาอ่ะหนูไม่มีอารมณ์ไปไหนทั้งนั้นแหละไม่อยากเรียนด้วย
ยังไงก็ไม่เรียนใช่ไหม
โอ้ยแม่จะเซาซีอะไรหนูนักหนาเนี่ยหนูไม่อยากไปเรียนแม่ไม่เข้าใจหรือไง
ไม่เรียนเหรอ งั้นไปกับแม่
เอ้าไปไหนอะแม่
มาไปกับแม่ก่อนมาเร็ว
โอ้ยอะไรของแม่เนี่ย
มานี่เลย อ่ะ นั่ง
อะไรกันอีกแล้วเนี่ย
ผู้ใหญ่ ช่วยป้าหน่อยเถอะ แจมอ่ะไม่ยอมกินไม่ยอมนอน ไม่ยอมไปเรียนป้าไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ
ก็ฉันไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยอะแม่
นี่มันอะไรของแกเนี่ยไอ้แจม ดูสิหนังสือหนังหาก็ไม่ยอมไปเรียน แถมยังไม่ดูแลตัวเองอีก ปล่อยเนื้อปล่อยตัวขนาดนี้แล้วผู้ชายที่ไหนจะมาชอบ ขนาดฉันจะเป็นผู้หญิงนะฉันยังไม่อยากจะมองเลย
ผู้ใหญ่อะ
นี่ แม่แกเขารักและเป็นห่วงแกมากนะ เขาเลี้ยงแกได้แต่ตัวแค่นั้นแหละ อยากดูดีอยากเป็นที่รักก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อน ผิวตัวเนี่ยก็สำคัญหัดทาครีมหัดบำรุงแล้วก็รักตัวเองซะบ้าง
ผู้ใหญ่ แล้วฉันต้องทำยังไงอะ พี่ฟอร์ดเขาถึงจะกลับมาง้อมาคืนดีกับฉันน่ะ
แกเนี่ยไม่รู้อะไรซะเลยถึงแม้เราอ่ะจะมีคนรักหรือไม่มีคนรักมีแฟนหรือไม่มีแฟนเราก็ต้องรู้จักรักและดูแลตัวเองก่อนสิจ๊ะ นี่ซิตร้าทานาคา ปรับสูตรใหม่ด้วยนะเพิ่มมะขามธนาคาถึง2 เท่า ช่วยลดรอยดำไอ้พวกรอยดำรอยสิวที่ได้จากการซ้อนมอเตอร์ไซค์อ่ะทาซะจะได้ลดรอย ผิวเราอ่ะดูแลแค่หน้าไม่ได้หรอกนะผิวตัวก็สำคัญ ตัวเนี้ยเนื้อบางเบาซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะหลังทาด้วย
นี่เหรอคะเคล็ดลับความสวยของผู้ใหญ่อะ
ผู้ใหญ่ แล้วปีนี้ผู้ใหญ่อายุเท่าไหร่ละคะ
41ค่ะป้า
โห41แล้วเหรอ
ค่ะ
แจม ลูกอายุ20ดูผิวลูกกับผิวผู้ใหญ่สิลูก
ป้าคะ อายุเท่าไหร่มันไม่สำคัญหรอกค่ะมันอยู่ที่ว่าเราอะรักและดูแลตัวเองยังไงต่างหากล่ะคะป้า อยากผิวสวยก็ต้องทาธนาคาทาซิตร้าทานาคาตัวเดียวจบ เพราะมีกันแดดยิ่งร้อนๆแบบนี้นะยิ่งต้องทาเลย แถมยังมีซุปเปอร์คอลลาเจนวิตซีช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเนียนเด้ง
ผู้ใหญ่ งั้นขวดเนี้ยฉันขอแล้วกันนะ
เอา
แจม
ของฉันไปได้ยังไงแกไปซื้อเองสิ
แจม รอแม่ด้วยไปก่อนนะ
ป้า
เฮ้ยแจม
เอาของฉันคืนมาก่อนไปซื้อเองสิ เอาไปเฉยเลยอะ
ตองตองตองไม่อะตองอย่าทำแบบนี้นะตองพี่ขอร้องนะตองนะตองนะ
ก็บอกแล้วไงคะว่าเราเลิกกันเถอะค่ะ
ไม่เลิกอะตองอย่าทำแบบนี้นะตอง พี่รักตองคนเดียวนะตองนะ
พี่ก็ดูสภาพตัวเองสิคะคบไปก็ไม่มีอนาคต แล้วต้องจะฝากชีวิตตองไว้กับพี่ได้ไงคะ
ตอง ตองอย่าเลิกกับพี่เลยนะตองนะพี่ขอร้องละนะตองนะ
ปล่อยค่ะ
ไม่อะตองไม่ปล่อยพี่ไม่ปล่อย
ตองบอกให้ปล่อย
ตองตองตอง อย่าทิ้งพี่ไปนะตองพี่ขอร้องนะตองนะตอง
ปล่อย
ตองตองตอง ตองอย่าทิ้งพี่สิตอง ตอง ตอง แจม แจมจ๋า แจม พี่ขอโทษนะแจมนะ ที่ผ่านมาที่พี่ทำไม่ดีกับแจมอะ ต่อไปนี้พี่จะไม่ทำอีกแล้ว ตอนนี้พี่รู้แล้วว่าใครสำคัญกับพี่ที่สุดอะ พี่รักแจมที่สุดนะแจม พี่ขอโอกาสได้ไหมนะแจมนะ ขอโอกาสให้พี่สักครั้งนะแจมนะต่อไปนี้พี่จะรักแจมคนเดียวนะแจมนะ แจม แจมให้โอกาสพี่แล้วใช่ไหม พี่รักแจมนะ
แจมคะไปกันเถอะค่ะ เดี๋ยวไปเรียนสายนะ นี่ค่ะเสียให้นะ
ค่ะ
เย็นนี้ไปกินอะไรดีนะ
แล้วแต่เลยค่ะ
มาสิ เปิดให้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แจมแจม แจม แจม
ผู้ใหญ่คะ
อ้าวแจมป้าซ้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนกันมาละเนี่ย
ก็ตั้งใจจะมาหาผู้ใหญ่นี่แหละค่ะ คือหนูตั้งใจจะมาขอบคุณผู้ใหญ่ ที่วันนั้นผู้ใหญ่สอนให้หนูรู้จักรักตัวเองไงล่ะคะ ตอนนี้หนูก็ใกล้จะเรียนจบแล้วค่ะ
จริงเหรอแจมใกล้จะเรียนจบแล้วเหรอเนี่ยเร็วจังเลยนะเนี่ย
<laughs> ค่ะ จริงเหมือนที่ผู้ใหญ่พูดเลยนะคะ เมื่อเรากลับมารักตัวเองแล้วเนี่ย คนอื่นก็จะรักเรา อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ตอนนี้มีคนมารุมจีบหนูเยอะเลยนะคะ
จริงเหรอเนี่ยแบบเนี้ยเขาต้องเรียกสาวฮอตแห่งปีละมั้ง
โอ้โห ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะผู้ใหญ่ หนูยังไม่ตัดสินใจคบใครเลย เพราะว่าหนูอยากเรียนให้จบก่อนนะคะ
ดีแล้วล่ะจ้ะแจม คนเรานะถ้าอยากจะให้คนอื่นมารักเราเราก็ต้องรู้จักรักและดูแลตัวเองก่อน พอเรารักและดูแลตัวเองแล้วอ่ะก็ทำให้โอกาสดีๆมากมายวิ่งเข้าหาเราไงล่ะจ๊ะ แล้วเราอ่ะก็ค่อยๆเลือกไม่ต้องรีบ
ป้าก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่มากๆนะคะ แจม แม่เลี้ยงลูกอ่ะก็เลี้ยงได้แต่ตัว แต่การดูแลตัวเองดูแลความสวยความงามอ่ะ ให้เป็นหน้าที่ของซิตราแล้วล่ะลูก
จริงด้วยค่ะป้าดูสิคะผิวนี่เนียนเลยนะ
เป็นไงคะแม่ สวยขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย สวยได้เท่าผู้ใหญ่หรือยังคะ <laughs>